สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของจีนเช้า จีนเช้าจีนบ่ายนะคะซื้อ VIP ได้ด้วยเด้อ รูด6นะคะเด่น6กับ9ก็รูด6รูด9เนาะตัวรองก็5 1 5 2 5 3 5 4 5 6 5 8 5 9 2 1 2 2 2 4 2 6 2 8 2 9 8 9 4 9 4 2 2 9 2 2 6 4 2ให้นิดนึงเนาะ เผื่อฟุก จีนบาย ตัวเด่นก็8กับ0ตัวรองก็7กับ4นะคะ8 8 0นี่รูด8เอาเลยนะทั้ง8ทั้ง0เนาะ7ก็ 7 0 7 2 7 4 7 5 7 6 7 8 7 9แล้วก็มี7 3 4ก็ 4 0 4 2 4 3 4 6 4 7 4 9 9 7 0 6 2 0 4 6 0 8 6 1 8 0 6ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้ง VIP เด้อ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ